ดีกว่าเล่นไมน์คราฟกัน
อ้าว
สามคนเองไม่ดีเลย
ไหน มันโหลดในไหนวะ อ้าวมันไม่ใช่แจกเลยอ๋อนี่ไงเจอ
มีที่ปากได้
แล้วว่านะ วันนี้ คนโตทั้งนั้นที่เล่นบอล แจกลิงก์มาครับ ศูนย์จุดสิบสี่จุดสอง
เออ
อ้าวเองจะออกไปก่อนค่ะได้ไหม
เออ
โหโหด
เออ
โฉด
โอ
อู้
้
ได้ของดี
ได้ได้ของดีของเทพ ของที่ไร้ค่า
โอ้ยรีบไปรีบไปรีบไปเถอะอันนี้มันต้องออกจากแมปก่อน
เออ
ไปเลยไปเลยไม่ต้องช้าใส่เกาะก่อนเลยใส่เกาะก่อนเลย
มองไม่ค่อยเห็นเลย ได้จัดไป
ใส่เกาะ
ขอบใจที่บอก
ทองทองไม่โหด ทองไม่อึดเกาะทอง ไปครับดาบดิ
ครับยังไม่ได้
อ้าวเฮ้ยให้นี่เป็นไอ้นี่ไอ้นี่เป็นพวกไอ้
ใครนี่ใครนี่
ให้นั่นเป็นพวกเองดิง่ายๆ
สีแดงหวัดดีพวกหวัดดี
เอ็งพิมพ์ยังไงวะ นี่ไงลิงก์ภาษาไทย
ไอ้สีเขียวเขาจะฆ่าแก บ้าเอ้ย บังอาจมาเหรอ
เอ็งอยู่สีอะไรอ๋อแดงเอ็งอยู่สีแดง
เฮ้ยขอข้าขอข้าขอ
เอ็งอยู่สีแดง
ข้าไม่ข้ามเอาไม่ได้วะ
มันขุด
เฮ้ย โอ้ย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 มันจะฆ่าเราเราตายแน่นอน
เฮ้ยอะไรวะ ตายงี้ไม่ได้ อ้าวแล้วกอกเหล็กทำไมไม่แตก มันลิงก์ในไหนอะ ไม่เห็นมีลิงก์เลย
ตายเลย
เอ็ง